แก้บนหนักมาก สวัสดีค่ะสามร้อยคนจ๋าบนล่างสองงวดติดแล้วพี่น้องบนล่างสองงวดติดแล้วที่สำคัญนรินรู้ว่าเจ็ดเก้าอั้นหลังจากที่เลขดังปล่อยนะจ๊ะนรินรู้แต่นรินให้ก่อนและมีคนซื้อลอตเตอรี่ทันนรินรู้เพราะว่านรินแคปหลักฐานไว้หมดเลยนรินแคปหลักฐานไว้หมดเลยทุกคนบนล่างสองงวดติด ทุกคนดู วันที่ปล่อยนะคะรัฐบาลไทยเม็ดเดียวนะจ๊ะ ปล่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา หนึ่งพันสองร้อย คนปล่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา เจ็ดเก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกเก้าหก แล้วนรินถามนะคะทุกคนจ๋า แล้วนรินถามเดี๋ยวมีหลักฐานดีใจเจ๊ถากะเขาเจ๊ถาเจ๊ทกกะเขา ที่สำคัญ ถาม เอฟ ซี ไว้ด้วยว่าทุกคนเม็ดเดียวเปลี่ยนตัวไหมแม่ไม่รู้ว่าชนกับเจ้าดัง ต่อกันเลยนะคะทุกคนจ๋าต่อกันเลยนะคะไม่รู้หนูได้ใจเก่าใบหนึ่งอยู่แม่อุ้ยเลิศ เจ็ดห้ามาด้วยจ้ะเต็มใบเกือบแตกสามตัว เจ็ดห้าห้าเจ็ดมาเลยจ้ะทุกคนขาบนล่างจ้ะเกือบแตกสามตัวค่ะ เกือบแตกสามตัวค่ะ มันสองสี่เจ็ดเกือบแตกสามตัวพี่น้องเอ้ยเกือบแตกสามตัวทุกคน เกือบแตกสามตัวจ้ะทุกคนค่ะ เกือบแตกสามตัวพี่น้อง นี่แหมสองกับหาตัวเดียวกัน ผู้ได้สิไปคิดเนาะเกือบแตกสามตัวจ้ะ ปล่อยมากกับอันเลยค่ะวันเต้ มาตัวเน้นเลยสีเหลืองคือสีที่เน้นเน้นเลย บนล่างสองงวดแล้วบนล่างสองงวดแล้วสองงวดแล้ว ตัดทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะเอาแบบนี้ รอบหน้าแม่จะบอกแบบนี้นี่นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหลักฐานคนเพราะว่ามือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาแม่ถามแล้วแต่ว่าแม่ปล่อยก่อนเข้าเจ้ามือหนึ่งเด้ แม่ปล่อยก่อนเข้าเจ้ามือหนึ่ง แม่ปล่อยก่อนเข้าเจ้ามือนึงแล้วแม่ถามว่าคน เก้าพัน คนเป็นพยานให้แม่นะ เก้าพัน คนตรงนี้เป็นพยานให้แม่นะว่าแม่ให้ก่อนและแม่ถามนี่ทุกคนเม็ดเดียวเปลี่ยนตัวไหมแม่ไม่รู้จะชนเจ้าดังเพราะปล่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วและวันนี้ตอนค่ำรู้อีกทีก็ชนแล้ว เอาตัวใหม่หรือเอาตัวนี้เพราะถ้าตัดเล่นก็มีตัวไม่ชนอยู่เอาไงดีเอาไงดี สองพัน คนบอกว่าเอาตัวเดิมเดี๋ยวสูตรเปลี่ยน สองพัน คนบอกว่าเอาตัวเดิมกลัวสูตรเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ได้ไปดูใต้คอมเมนต์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา ไปดูใต้คอมเมนต์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาจ้ะพี่จ๋าทุกคนค่ะทุกคนยืนยันกับแม่ว่าไม่เปลี่ยนเพราะบางคนซื้อทัน นะคะ เก้าเจ็ดเก้าอันแต่ก็ได้ ห้าเจ็ดอยู่จ้ะ แม่นรินทำได้แล้วทุกคนสองงวดติดรัฐบาลไทยบนล่าง ทุกคนจ๋าเฮ็ดได้แล้วบนล่าง อันคักแม่ยังได้อยู่เจ็ดห้าอู้ดีใจหลาย หนูซื้อเจ็ดเก้าตั้งแต่มือที่แม่ให้อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะจ๊ะทุกคนขอบคุณนะคะถูกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ได้เจ็ดห้าค่ะเจ็ดเก้าอันหมดอุ้ยยังดียังดีที่มีผลล่างให้ทุกคน
แล้วบอกด้วย เจ็ดห้านี้ก็เข้าเลขเดียวกัน
เออเจ็ดห้าน้องเนทก็ได้นะ เอฟ ซี แม่นรินเนทกาแฟก็ได้เจ็ดห้านะคะขอบคุณแม่ค่ะซื้อไว้ตั้งแต่วันแรกที่แม่ให้ในกลุ่มเลยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะเจ็ดห้าค่ะ ได้เจ็ดห้าอุ้ยทุกคนดีใจ งวดหน้าเม็ดเดียวก็จะปล่อยให้แบบนี้อีกทุกคนแม่นรินแตกใบหลักกับเม็ดเดียวนะคะสองวันติดติดแล้วทุกคนจ๋า เก้าพัน คนในนี้เป็นพยานเพราะอะไรที่ให้แคปแมนแมนหนูจำได้อุ้ยขอบคุณนะพี่พลอยขอบคุณนะคะจนแม่ได้แคปไปเป็นหลักฐานเพราะว่าแม่คิดว่ามือหนึ่งแม่สิได้ใส่ วันหนึ่งแม่นรินจะได้ใช้นะคะวันหนึ่งนะคะแม่นรินจะได้ใช้ใบนี้แหละเพราะว่าเขาบ่ค่อยมีชื่อเสียงปันใดต้องได้ใส่ใบนี้ อุ้ยดีใจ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  ขอบคุณได้เจ็ดห้าเก้าอุ้ยขอบคุณทุกๆคนที่เป็นพยานให้แม่นะจ๊ะได้เจ็ดห้าอุ้ยดีใจด้วยถือว่าประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จได้รัฐบาลหนึ่งใบอุ้ยขอบคุณค่ะปังมากจ้ะแม่รักค่ะรักเหมือนกันค่ะทุกคนจ๋ารักเหมือนกันค่ะเดี๋ยวให้รัฐบาลเวียดนามต่อเลย หรือว่าจะหยุด ได้แล้วหยุดไหมคะทุกคน
หยุดหยุดหยุด
ได้แล้วหยุดเนาะได้แล้วหยุดเนาะทุกคนจ๋าได้แล้วหยุดเนาะเจ็ดเก่าเขาบอลลับกับยังมีเจ็ดหาแม่แต่ถ้าใครซื้อมันจะมีกลุ่ม เก้าพัน คนทุกคนจ๋ามันจะมีกลุ่ม เก้าพัน คน มันจะมีกลุ่ม เก้าพัน คนตรงนี้จ้ะ มันจะมีกลุ่ม เก้าพัน คนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่แม่ปล่อยเลขแล้วได้แล้วไม่ให้เปลี่ยนตัว ได้เจ็ดห้าตามตลอดเลขรถตรงกับแม่นรินอีกขอบคุณค่ะ แม่ได้กี่แสน อุ้ยยะสวาจักแสนคือว่าจังสัน คือว่าจังสัน คือว่าจังสันพ่อได้ซื้อนมซื้อขนมให้หลานพ่อได้ซื้อนมซื้อขนมให้ลูกซื่อๆให้ถูกจริงค่ะ ปังปังค่ะแม่นริน แม่บอกแล้วทุกคนเม็ดเดียวตัดเล่นแม่นรินนะจ๊ะ เม็ดเดียวตัดเล่นแม่นรินทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อันนี้ขอบคุณจริงๆ ทุกคนจ๋าบนล่างรัฐบาลไทย บนล่างรัฐบาลไทยนะคะ หนูซื้อตอนที่แม่ให้จ้า ดีใจมากจ้า ขอบคุณจ้า อุ้ยพี่สุกัญญาขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เป็นพยานให้แม่นรินนะคะ เพราะว่า ตอนปล่อยเราปล่อยก่อนหนึ่งวัน วันต่อมาปุ๊บ ได้ค่ะเจ็ดเก้าซื้อตั้งแต่ที่แม่ให้อู้ผู้ใดที่เป็นพยานของแม่นรินเด้อขอให้งวดหน้าเฮาแตกบนลางเป็นงวดที่สามเด้อพี่น้องเด้อยายจ๋ากรีดมากเพิ่งโทรคุยกันเมื่อคืนนี้เอ้ยนั่นไหมน้องเนททุกคนจ๋ากดหัวใจรัวๆให้น้องเนทหน่อยกดหัวใจน้องเนทให้เนทกาแฟหน่อยเน
บอกเจ็ดห้าได้เลขมากับน้องเน้นตรงกันเลยจับ
ท เน ท ไม่เมื่อคืนโทรคุยกันแบบกับน้องเนทว่าได้เจ็ดหามาตรงกันเลยเนทงเลยว่าอุ้ยยายมาแท้ๆมาแท้ๆโอ้โหเจ็ดห้าทุกคนจ๋าเห็นไหมเห็นไหมเพิ่งโทรคุยกันเมื่อคืน
เอ้ยเจ็ดห้าของเนทเลย บอกแล้วบอกให้ติดตามดูฟังสองคน
กดหัวใจให้น้องเนทหน่อยทุกคนจ๋าติดตามแม่นรินเนทกาแฟดีๆนะคะ ติดตามแม่นรินเนทกาแฟแปดแปดแปดดีๆอะไรที่ชนกันน่ะมักปังตลอด ทุกคนจ๋าปล่อยวันไหนคะล่วงหน้าเม็ดเดียวแม่นรินปล่อยล่วงหน้าสิบวันตลอดจ้ะมีวันที่เก็บไว้ให้ด้วย
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เม็ดเดียวนะคะทุกคนทุกคนใครที่ตามรอบที่แล้วสองสามนะคะแม่นรินนะคะ สองพัน คนตรงนี้นะคะก็จะปล่อยล่วงหน้าสิบวันตลอดนะคะปล่อยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาแล้วนะคะทุกคนจ๋าปล่อยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาแล้วนะคะตามจริงปล่อยจริงๆเลยที่ไม่ได้โพสต์คือยี่สิบ ติดตามได้เลยแม่นรินเม็ดเดียวออกก่อนสิบวันตลอดจ้ะสิบวันตลอดนะคะสิบวันตลอดแล้วก็ทุกคนจ๋า เจ็ดห้าตรงกับน้องเนตกาแฟเจ็ดห้าตรงกับน้องเนตกาแฟนะคะทุกคนอุ้ยบนล่างค่ะบนล่างจุกๆเกือบแตกสามตัวค่ะ บนล่างจุกๆเกือบแตกสามตัวค่ะทุกคนจ๋า สี่เจ็ดห้าค่ะ พลาด
เราปล่อยก่อนคืนนี้
พลาดสี่เจ็ดห้าค่ะ สองพันสามร้อย คนตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋า สองพันสามร้อย คนตรงนี้นะคะ สองพันสามร้อย คนตรงนี้นะคะทุกคนจ๋า สามพันคนค่ะ ปล่อยก่อนนะจ๊ะ อันนี้สะใจเพราะว่ามีหลักฐานครบหมดเลย แตกบนล่างรัฐบาลไทยเย้ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังปังสามทุ่ม ปังมากค่ะแม่กรีดลั่นบ้านอุ้ยสะใจสะใจสะใจหลายสะใจหลายเสียเสียดายไม่ได้ซื้อเจทาสะใจเจ็ดห้าเลขแม่นรินเนตกาแฟปังค่ะ ใช่ปล่อยก่อนค่ะ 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 โอ้ย นอนหลับก่อน
ยายยัง
ไป ฟันซีหนึ่งอดอืมธรรมาซีหนึ่งจุกกว่านี่พี่วิไลธรรมาซีหนึ่งเด้อจุกกว่านี่ แต่เจ็ดห้าตัวเน้น แต่เจ็ดห้าตัวเน้นอยู่สีเหลืองคือสีที่เน้นคือตัวเน้นเลย ทุกคนจ๋าแม่ปล่อยน้อยไหมปล่อยอยู่จ้าจีตามยุติได้รัฐบาลไล่แล้ว
ไม่ปล่อยแล้ววันนี้ไม่ปล่อย
เขาเอา
เอาไปตอนกลางคืนเลย
แอมบอก เขาส่งไปให้แอมแล้วนะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ไม่โพสต์นะ ลงในกลุ่มก็พอ มา ทุกคนจ๋า โชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะจ๊ะโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยดีใจหลายดีใจหลายมาที่นี่สิหาแนวแก่บนองค์ฟ้าก่อนรู้ไหมว่าบนองค์ฟ้าไว้เท่าไหร่บอลเล่นบอลหัวกันสกอนเดอร์ แก้บนองค์ป้านะคะบนหนูนะคะ สี่พัน ตัว สองพัน คู่รอบที่แล้วนะคะทุกคนจ๋ารอบที่แล้ว องค์ป้าด้านหลังนะคะอาจารย์น้ำนะคะขอหนึ่งล้านได้หนึ่งล้านนะคะทุกคนรอบนี้บนหนักให้องค์ป้านะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะหนูนะจ๊ะทุกคนขา สี่พัน ตัว สองพัน คู่ทุกคนที่สำคัญทุกคนจ๋าน้องอ้วนกุมารแม่นรินนะคะบนทองสี่บาทค่ะรอบนี้
รวยมากเลยจ้างบอกว่าให้ดูน้องอ้วน
<laughs> ต้องไปแก้บนหลายหมองแต่เนาะวันนี้เนาะ ต้องไปแก้บนหลายหมองอู้แก้บนหลายหมองค่ะแต่ดีใจดีใจประสบความสำเร็จแล้วค่ะทุกคนสบายใจแบบสบายใจแล้วค่ะ สบายใจแล้วเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะทุกคนจ๋าไปกันต่อตอนค่ำเดี๋ยวแม่เปิดห้องให้นะคะตอนค่ำเดี๋ยวแม่เปิดห้องให้นะคะ
คนได้เจ็ดห้าเยอะนะเนี่ยแสดงว่าซื้อก่อนที่จะนั้นเขาปล่อยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดคนอื่นเขาปล่อยกันหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
เดี๋ยวตาม ได้ค่ะ
ถ้าคนที่เขาติดตาม
เฮงเฮงปังปังรวยรวยสุดอ่าพี่ปัญญพัฒน์มาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเจ็ดห้าวันได้ซื้อขนมรูความปังขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ติดตามแม่นรินเนตกาแฟแปดแปดแปดนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปต่อกันเรื่อยๆยาวๆนะคะทุกคนอ่าแล้วก็ที่สำ